นะพี่น้องครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้พาพี่น้องมายิงปลานี่ ไม้ ไม้บ้านไผ่ครับ พายุกำลังจะมานะครับ นะมีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ ไปเดี๋ยวตารุ่นเบิ่งภาพใต้น้ำครับน้ำก็สงสัยอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าจะมีตัวครับเวลาบ่หลายมื้อนี้ ทีมงานก็มาเฝ้าๆกันครับ โอ้จะเจอตัวบ่เนาะ ไม้ปลาปลาบัวปลาบัว ไปบัวปลาบัวปลาทุก นี่ผมก็ได้ลงมาแล้วนะครับ ตามเสียงของเสียงปลานิลมานะครับ ได้ยินเสียงตีหลุมตุ๊บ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  ผมก็ได้ไหลค่อยๆนะครับ ค่อยๆไหลไปไหลไป ไหลไปเรื่อยๆนะครับ จับจุดนะครับ จับจุดจับเสียงนะครับ เสียงตีหลุมอยู่แถวนี้ละ ค่อยๆข้านไปพี่น้อง จับเสียงครับ เสียงเสียงน่าจะอยู่ซ้ายมือนะครับเราก็ค่อยๆข้านไปเบาๆนะครับ ข้านตามเสียงไปครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ เสียงตีหลุม นี่นี่นี่ค่อยๆพีเบิ่งครับ ข้างหน้าผมนี่ก็เป็นหลุมของปลานิลนะครับ เป็นหลุมปอกใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่มือพี่เพื่อโตยังอยู่นะครับ นี่ครับโอ้ยเพิ่งออกไปบ่หันเลย นี่แหละครับ เสียงตีหลุมที่ได้ยินบ่หันน่าจะเป็นหลุมนี้นะครับ โตเพิ่งออกไปใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยข้านไปครับ โตน่าจะอยู่แถวนี้ละ จังหวะนี้ก็ได้เจอตัวแล้วครับ นี่นี่นี่พี่น้องผม ขวามือครับ ขวามือ นี่ครับ เนี่ย นี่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  เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ โอ้ ใส่สวยครับ น้ำมื้อนี้ค่อนข้างที่จะใสนะครับ ใสถึงใสมากเลยนะครับ ไม้สวยครับ ค่อยๆไหลไปตามป่าบัวนะครับ นี่นี่ออกมาพี่น้อง เรียบร้อยครับ พอไหลออกมาสักพักนะครับ ก็ได้มาเจอนะครับ นี่นี่พี่น้องไปแล้วครับ ยิ่ง โอ้ จังหวะนี้บ่โดนนะครับ ผลงานพี่น้องผม สี่คน <laughs> สี่คนที่แต้ม
ครับออกมาเนี่ย
โอ้ปลากัด ห่างคักหายิ่งจนขาลอย
มาเด้อ
เอ้ยใส่ปลาเบิ่ง ใส่ โคโลบุนี่ <laughs> ใส่งามๆครับ ใส่เผาใส่เผา ไอ้ที่มีซ้ำไหมล่ะปลา เอาเบิร์ดตูแล้ว
อันนี้มาซ่อมมือ
แล้วก็มือครับ
คลิปนี้
สนิมอัตนิม
โอ้มื้อนี้ดำน้ำเลย